หลังจาก Toyota Motor ประเทศไทยได้เปิดตัว Toyota Innova ครั้งแรกในปี 2004 นี่ก็ผ่านมาแล้วหลายรุ่นหลายเจเนอเรชันแล้วนะครับ ซึ่งเกือบ 20 ปีแล้วนะครับ ที่ Toyota Innova ยังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องไม่มีแผ่ว และล่าสุดก็ถึงเวลาที่หลายคนเฝ้ารอ เพราะ Toyota Innova มีการปรับโฉมใหม่ ให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ด้วยแนวคิดรถยนต์อเนกประสงค์ 7 ที่นั่งระดับพรีเมียมรุ่นใหม่ล่าสุด ALL-NEW Innova Zenix สัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ของรถยนต์อเนกประสงค์ MPV 7 ที่นั่ง ซึ่งรุ่นใหม่ที่ว่านี้จะว้าวยังไง หรือมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟน ๆ ที่เฝ้ารอบ้าง วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่กับ All New Innova Zenix กันครับ
สนับสนุนโดย
All New Innova Zenix The Amazing Memories.
สวัสดีครับ ผมฉ่างอาคมรวมสุวรรณ คุณกำลังอยู่กับรายการขับรถขับของคนรักรถ วันนี้ผมพาคุณมาอยู่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ กับรถยนต์ Toyota All New Innova Zenix รถยนต์อเนกประสงค์ MPV 7 ที่นั่ง สมบูรณ์แบบด้วยโครงสร้างสถาปัตยกรรม TNGA Toyota New Global Architecture All New Toyota Innova Zenix รถครอบครัวตัวจริงไม่ทิ้งเพื่อน Toyota Innova Zenix นะครับ ได้เปิดตัวไปเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมา เรียกว่าสวยโดดเด่นแตกต่างจากรุ่นเดิมทุกมิติกันเลยครับ และเขาก็มีให้เลือกกันทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ เริ่มจากรุ่นแรกครับ รุ่น 2.0 HEV Smart ราคาอยู่ที่ 1,379,000 บาท ส่วนรุ่นท็อปสุดก็มาที่รุ่น 2.0 HEV Premium ราคาอยู่ที่ 1,479,000 บาทครับ ลองมาดูความแตกต่างของ 2 รุ่นนี้กันบ้างนะครับ รุ่นพรีเมียมเนี่ยมีการเพิ่มเติมจัดเต็มจากรุ่น Smart ด้วยหลังคา moonroof panoramic ให้คุณได้เห็นวิวสวยแบบเต็มตา พร้อมระบบมองกล้องรอบคัน 360 องศา โดยรุ่น Smart จะไม่มีกล้องที่กระจังหน้า และที่กระจกมองข้างนะครับ ส่วนภายในของรุ่นพรีเมียมตกแต่งด้วยสี two-tone น้ำตาล Dark Chestnut และสีดำที่ให้ความรู้สึกเท่และภูมิฐานมากๆครับ ด้านเบาะรองนั่งแถวที่ 2 แบบ captain seat ของรุ่นพรีเมียม สามารถปรับเอนและปรับรองน่องได้ด้วยระบบไฟฟ้า ส่วนรุ่น Smart จะไม่มีระบบรองน่องและเป็นแบบปรับมือครับ ด้านพวงมาลัยของรุ่นพรีเมียมมี Paddle Shift และยังมีกระจกมองหลังที่ตัดแสงอัตโนมัติให้อีกด้วยนะครับ ทีนี้เรามาส่อง 4 จุดเด่นของ Toyota Innova Zenix กันหน่อยนะครับสำหรับตัวโฉมใหม่เนี่ยนะครับก็มาพร้อมกับแพลตฟอร์มใหม่ และเปลี่ยน layout ช่วงล่างใหม่ทั้งหมด ให้มีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น โดยจากเดิมใช้เครื่องยนต์ดีเซล ก็เปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ไฮบริด Gen 5 2.0 ลิตร แบบเบนซิน พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันดีเยี่ยมถึง 21.3 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ที่สำคัญยังมีการปรับปรุง Toyota Safety Sense เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด ซึ่งมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น รวมถึงอุปกรณ์อำนวยความสะดวกบอกเลยครับว่าครบครันและคุ้มค่าจริงๆ รถรุ่นนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงหลักๆ ก็คือโครงสร้างจากที่เคยใช้โครงสร้างของรถยนต์ปิกอัพหรือ PPV นะครับเป็น Chassis on Frame ก็เปลี่ยนมาเป็น Unibody หรือโครงสร้างแบบ Monocoque ซึ่งจะทำให้การขับขี่และก็การทรงตัวในดีขึ้น โดยเฉพาะจุดเด่นของเขาก็คือความนิ่มนวลนะครับ Toyota Innova Zenix ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างนะครับสำหรับรูปโฉมภายนอกมาดูกันที่ไฟหน้าครับเป็นไฟหน้า Reflector แล้วก็มี ไฟ Daytime Running Light นะครับเป็น LED อยู่ที่ตัวกันชนนะครับส่วนกระจังด้านหน้าก็เป็นสีเทาทำจากพลาสติก เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับมีทั้งหมด 8 จุดด้วยกันคือข้างหน้า 4 จุด แล้วก็ข้างหลังอีก 4 จุดนะครับแล้วก็มีกล้อง ของระบบToyota Safety Sense 3.0 ซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยแบบใหม่ของ Toyota มาดูที่ด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างเนี่ยคุณก็จะเห็นว่า Toyota ตั้งใจทำออกมาโดยที่มีโพรงซุ้มล้อเนี่ยทำจากพลาสติกกันกระแทกนะครับแล้วก็ล้อเนี่ยเปลี่ยนจากขอบ 17 นิ้วในรุ่นที่แล้วเนี่ยมาเป็นขอบ 18 นิ้วทั้ง 2 รุ่น ไซส์ยางก็คือ 225 50 R18 ประตูเป็น keyless ก็คือเดินเข้ามาใกล้แล้วก็จับที่ประตูเนี่ยก็จะปลดล็อกได้ทันทีเลยนะครับมาดูด้านท้ายครับ เสาอากาศครับทั้ง 2 รุ่นก็ยังเหมือนกันนะครับให้มาเป็นแบบ shark fin หรือว่าครีบฉลามนั่นเองบั้นท้ายก็ใช้ไฟท้ายแบบที่เรียกกันว่าแบบผสมนะครับมีทั้งหลอด LED ซึ่งเป็นหลอดไฟเบรกแล้วก็หลอดไฟเลี้ยวก็ยังเป็นหลอดไส้แบบปกตินะครับแล้วก็สัญลักษณ์ไฮบริดที่ ฝาท้ายเนี่ยเปิดออกโดยใช้กุญแจรีโมทกดก็ได้หรือว่าใช้เปิดโดยที่กดไปที่ใต้ฝาท้ายก็ได้หรือว่าเรายกของอยู่นะครับไม่มีมือที่จะเปิดก็คือใช้เซ็นเซอร์ที่เท้าได้ฮะลองดูครับ นี่ครับต้องถอยออกมานะครับต้องถอยออกมาสักประมาณ60 เซนเพื่อให้เซ็นเซอร์เขาจับได้ว่ามันปลอดภัยพอแล้วก็ฝาท้ายก็จะยกขึ้นแบบอัตโนมัติแล้วก็มีสวิตช์อยู่ตรงนี้สำหรับกดปิดแล้วก็ตั้งความดังของสัญญาณเปิดฝาท้ายได้แล้วก็มีการตั้งจุดต่างๆของการเปิดฝาท้ายได้นะครับ จุดเปลี่ยนแปลงหลักๆที่อยากจะแจ้งให้ทราบก็คือฐานล้อครับฐานล้อของเจ้า Innova Zenix เนี่ยยาวขึ้นถึง 100 มิลลิเมตรหรือ 10 เซนติเมตรการที่ฐานล้อยาวขึ้นถึง 10 เซนติเมตรเนี่ยทำให้พื้นที่ห้องโดยสารเนี่ยถูกขยายให้ใหญ่ขึ้นในด้านของระบบส่งกำลังเจ้า Innova Zenix นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด Dynamic Force 2.0 ลิตรใหม่ล่าสุดเน้นการตอบสนองการขับขี่ที่นุ่มนวลทรงพลังโดยมีกำลังสูงสุดทั้งระบบที่ 186 แรงม้าครับแรงบิดสูงสุดจากมอเตอร์นะครับ 206 นิวตันเมตรระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ ECVT แปรผัน 6 สปีดครับโตโยต้าเคลมว่าได้ทดสอบอัตราเร่งของ Innova Zenix นะครับออกมาที่ 0 ถึง 100 เนี่ยอยู่ที่ 9.87 วินาทีส่วนอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับอยู่ที่ประมาณ 11.3 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าเป็นรถคันใหญ่ที่มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่น้อยมากครับ ลองเปิดฝาท้ายดูนะครับว่ามีพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดไหนครับ ฝาท้ายเปิดด้วยระบบไฟฟ้าเปิดขึ้นมาแล้ว เราก็จะเห็นว่า ในเมื่อเบาะผู้โดยสารทั้ง 3 แถวหลังเนี่ยถูกใช้เนี่ยก็จะมีพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยได้กระเป๋าสัก 2 ใบใหญ่ๆนะครับ พร้อมกับฝาที่ใส่ของกระจุกกระจิกได้ภายในนะครับ นี่ออกแบบมาใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก่อนที่จะพับเบาะก็ต้องเอาหัวหมอนของแถวกลางเนี่ยออกซะก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาพับไปแล้วจะได้ไม่ติดเบาะข้างหน้านะครับ มีเขา ดีไซน์รูออกมาเพื่อให้เราเก็บเบาะไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้วิธีการพับแบบ นี่ฮะตัวพับก็ กดลงไปเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเดินทาง 4 ที่นั่งเนี่ยจะมีพื้นที่ขนสัมภาระอย่างจุใจค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว ผมคิดว่าน่าจะกว้างกว่า Fortuner ด้วยซ้ำไปนะครับ มาดูที่ฝาถังน้ำมันนะครับ Toyota แนะนำให้เจ้าของรถ Innova Zenix เนี่ยเติมเชื้อเพลิงได้ที่ E10 Sohol 91 กับ Sohol 95 นะครับ เติม E20 ไม่ได้ เติม E85 ไม่ได้นะครับ ก็ได้แค่ E10 เท่านั้นเองครับ มาดูในส่วนของโครงสร้าง Innova Zenix กันครับ Toyota Innova Generation ที่ 3 มาพร้อมกับแพลตฟอร์มใหม่ TNGA Toyota New Global Architecture แบบ Unibody พร้อมกับปรับเปลี่ยนจากที่เคยเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลัง ให้กลายมาเป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้า และช่วงล่างกันสะเทือนล้อหน้าแบบอิสระ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังเป็นแบบ Torsion Beam พร้อมเหล็กกันโคลง พวงมาลัยไฟฟ้า EPS ให้การควบคุมรถที่แม่นยำง่ายดาย ทัศนวิสัยรอบคันดีเยี่ยม ให้ผู้ขับขี่มั่นใจลุยได้ในทุกสภาพถนนเลยล่ะครับ ในด้านของมิติตัวถังนะครับ Toyota Innova Zenix มีความยาวรวม 4,760 มิลลิเมตร กว้าง 1,850 มิลลิเมตร และสูง 1,790 มิลลิเมตร ส่วนความกว้างของล้อหน้าอยู่ที่ 1,550 มิลลิเมตร ล้อหลัง 1,571 มิลลิเมตร ฐานล้อความยาว 2,850 มิลลิเมตร และระยะห่างจากพื้นถึงใต้ท้องรถ 160 มิลลิเมตร เข้ามาดูงานตกแต่งภายในของ Toyota Innova Zenix กันนะครับ ลองเข้าไปนั่งกันดูครับ ก็สตาร์ทเครื่องเลย ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าทั้ง 2 รุ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น 2.0 HEV Smart กับ 2.0 HEV Premium เนี่ยความเหมือนกันก็คือเบาะคู่หน้าแล้วก็เบาะแถวกลาง แล้วก็เบาะแถวหลังเนี่ยแบบ 2 2 3 นะครับ ก็คือเป็นรถ MPV 7 ที่นั่งนั่นเอง ส่วนความแตกต่างของรุ่นท็อปพรีเมียมเนี่ยก็คือเบาะภายในเนี่ยก็จะได้เบาะ two-tone นะครับสีน้ำตาลปนกับสีเทานะครับ แล้วก็ จุดที่อยากให้สังเกตก็คือความเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็น Baby Alphard ยังไงก็คือการยกซุ้มเกียร์ให้ลอยขึ้นมาอยู่ด้านบนเนี่ยครับทำให้ตำแหน่งของการจับเกียร์เนี่ยง่ายขึ้นนะครับ มีพนักเท้าแขนด้วย จุดที่ดีอีกจุดหนึ่งสำหรับการใช้งานก็คือทุกจุดที่ข้อศอกหรือว่ามือเราไปสัมผัสเนี่ยจะถูกบุด้วยวัสดุบุนิ่ม ไม่ว่าจะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ตัวเบาะก็ดีไซน์ออกมาให้นั่งได้อย่างสบายนะครับ ขับทางไกลได้ไม่เมื่อยนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าของคนขับนะครับ ปรับ 8 ทิศทาง ส่วนเบาะของคนนั่งผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยยังปรับด้วยมือเหมือนเดิม แล้วก็จุดที่อยากให้ดูก็คือเนี่ยครับ จอมอนิเตอร์กลางนะครับ ขนาด 10.1 นิ้ว เป็นระบบ Apple CarPlay แบบไร้สายและระบบ Android Auto ไล่ลงมานะครับ เป็นชุดแอร์แบบโซนเดียว ไม่ใช่ Dual Zone นะครับ เป็นโซนเดียว แล้วก็มีชุดปรับอุณหภูมิของแอร์ด้านหลังที่เชื่อมต่อกับระบบแอร์ด้านหน้าด้วย หัวเกียร์นะครับ ด้านขวาเนี่ยครับ ต่อเชื่อมกับสวิตช์ควบคุมต่างๆ มีทั้งเบรกมือไฟฟ้านะครับ ตัดเบรกมือแบบสายสลิงของ Innova Crystal รุ่นเก่าไป แล้วก็ใช้เบรกมือไฟฟ้า โหมดขับเคลื่อนของInnova Zenix เนี่ยมีทั้งหมด 3 โหมดก็คือ Eco Normal แล้วก็ Power โหมด EV เนี่ยวิ่งได้สั้นๆ แค่ 2-3 กิโลเมตร ที่ความเร็วไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อีกจุดหนึ่งที่ให้มาเยอะนะครับ หลายท่านไม่ได้สังเกตก็จะไม่รู้ว่ารถคันนี้มีที่วางแก้วเยอะมาก ด้านหน้าเนี่ยมีถึง 4 ตำแหน่งนะครับ ก็คือเนี่ยฮะใต้ซุ้มคอนโซลเกียร์เนี่ยก็จะมีที่วางแก้ว 2 ที่ มีจุดเชื่อมต่อ USB 2 จุดนะครับ ให้มาทั้ง Type C แล้วก็ Type A นะครับ ที่วางแก้วด้านหน้า ไม่บอกไม่รู้นะครับเนี่ยมา 2 ตำแหน่งเลย ทั้งผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ของคนขับด้วยนะครับ แล้วก็มี จุดชาร์จไฟ 12 โวลต์เป็น exit port ให้มาข้างนอกนะครับ คือความสะดวกของเขาก็คือใช้ชาร์จโทรศัพท์แล้วก็ใส่โทรศัพท์ไว้ที่ช่องเก็บของได้เลย แล้วก็ช่องเก็บของด้านหน้าเนี่ยออกแบบโดยที่มีหลอดไฟเรืองแสงตอนกลางคืนด้วยนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยต่างๆ ที่สามารถปรับตั้งผ่านปุ่มควบคุมที่อยู่บนก้านวงพวงมาลัยด้านซ้ายนะครับ ส่วนก้านวงพวงมาลัยด้านขวาเนี่ยเป็นปุ่มควบคุมของชุด Adaptive Cruise Control แบบ All Speed มันดียังไงแบบ All Speed ก็คือเราไม่ต้องไปยุ่งกับเบรกกับคันเร่งเลย เมื่อตั้งความเร็วไปแล้วรถก็จะเร่งเบรกหยุดเร่งออกไปโดยที่ใช้แบบ all speed ก็คือไม่ต้องไปยุ่งกับคันเร่ง หรือว่าเบรกใช้เฉพาะวิธีควบคุมทิศทางของพวงมาลัยเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เนี่ยครับหลายคนชอบแต่ผมเฉยๆนะครับ นี่ก็คือซันรูฟไฟฟ้านะครับ กดลงไปเขาจะเปิดขึ้นมานะเปิดทีเดียวเลยเป็น เรียกว่าเป็น panoramic roof ดีกว่านะครับ เพราะกินพื้นที่ไปถึงผู้โดยสารตอนหลังเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูเบาะแถว 2 กับแถว 3 กันครับ เป็น เบาะผู้โดยสารแถว 2 แบบ captain seat นะครับมีพื้นที่ตรงกลางสำหรับให้เดินเข้าไปที่แถวที่ 3 ได้โดยที่มี ที่วางของเนี่ยสามารถที่จะพับเก็บได้แล้วก็เปิดพื้นที่ให้เดินเข้าไปได้นะครับเบาะแถวที่2เนี่ยมาพร้อมกับระบบปรับพับด้วยไฟฟ้านะครับแต่การเลื่อนเนี่ยยังคงใช้มือเลื่อนอยู่นะครับลองเลื่อนดูนิดนึงนะครับแล้วก็เลื่อนไปจุดที่สบายที่สุดก็คือเบาะผู้โดยสารแถวที่2นะครับก็คือเป็นเบาะปรับไฟฟ้าโดยเฉพาะจุดนี้ครับเขาเรียกว่าออตโตมันก็คือเบาะ รองนั่งเพื่อที่จะหนุนต้นขาของผู้โดยสารแถวที่2นะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับพับไฟฟ้าได้นะครับเอนเบาะไปนิดนึงหรือว่าเลื่อนไปข้างหน้าแล้วก็มีปุ่มปรับไฟฟ้าเพื่อปรับเอนได้นะครับอุปกรณ์ต่างๆภายในห้องโดยสารก็จะมีเนี่ยครับ พนัก พิงเท้าแขนนะครับแล้วก็มีช่อง USB Type C ให้มา2ช่องด้านหลังนะครับมีหูเกี่ยว บางคนชอบทานของกระจุกกระจิกก็หรือว่าไว้เกี่ยวกระเป๋าใบเล็กๆก็ได้นะครับแล้วก็มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารในแถวที่2มือจับสำหรับการโหนตัวออกไปจากห้องโดยสารนะครับอันนี้เป็นจุดเด่นที่แตกต่างจากรุ่น 2.0 HEV Smart ก็คือ เจ้า Smart เนี่ยก็จะไม่มีที่รองขาแบบออตโตมันนะครับแต่ภายในก็จะเป็นสีดำล้วนไม่มีเบาะ two-tone สีเทาน้ำตาลเหมือนอย่างรุ่นพรีเมียมเดี๋ยวลองไปนั่งในเบาะแถวที่3ดูครับว่าจะนั่งสบายขนาดไหนนะครับมาที่เบาะผู้โดยสารแถวที่3นะครับซึ่งเป็นหัวใจของรถMPV 7 ที่นั่งถ้าเบาะแถวที่2เนี่ยไม่ได้เป็นคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่อะไรนะครับเป็นคนที่มีหุ่นปกติเนี่ยก็จะมีพื้นที่เหลือๆเลยนะครับสำหรับผู้โดยสารแถวที่3เข่าเนี่ยฮะอยู่ห่างจากเบาะแถวที่2เนี่ยมีพื้นที่พอสมควรเลยทีเดียวไม่ติดนะครับนั่งยังไงก็ไม่ติดสามารถยืดขาได้ออกไปเล็กน้อยแล้วก็เบาะเนี่ยยังปรับเอนได้นะครับเนี่ยครับ ปึ๊บ เนี่ยปรับเอนได้นิดนึงแล้วก็มีพนักพิงศีรษะซึ่งสามารถที่จะดึงขึ้นมาเพื่อรองต้นคอเราได้นะครับแล้วก็มีมือจับ สำหรับโหนตัวขึ้นมามีช่องชาร์จไฟ 12 โวลต์ให้ที่วางแก้วน้ำมาครบเลยครับทั้ง2ตำแหน่งนะครับเบาะแถวที่3ดีจริงนะครับแต่นั่ง2คนจะสบายมากกว่านั่ง3นะครับพื้นที่ความสบายของเบาะแถวที่3เนี่ยนะครับเกิดขึ้นได้ก็เพราะการออกแบบครับการออกแบบของ Toyota Innova Zenix เนี่ยเขาได้ย้ายตำแหน่งของแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยจากที่เคยอยู่ในท้ายรถของ โครงสร้างตัวถัง TNGA-C เนี่ยนะครับย้ายไปอยู่ที่ใต้เบาะของผู้โดยสารตอนหน้าเลยแล้วก็ช่องแอร์เนี่ยสามารถที่จะปรับ ให้ความเย็นเนี่ยลงมาถึงแถวที่3ได้โดยที่ยังมีไอเย็นอยู่นี่ผมปรับแบบปกตินะครับถ้าปรับแรงขึ้นมันก็จะเย็นฉ่ำมากกว่านี้นะครับแต่เสียงลมมันจะดังก็เลยปรับเบาลงมาหน่อยเข็มขัดนิรภัยครับมีมาให้ทั้ง3ตำแหน่งอยู่ตรงกลางเนี่ยก็จะมีอยู่ข้างบนนี้ก็ต้องดึงลงมานะครับแล้วก็มีไฟ แผ่นที่อ่านหนังสือ ให้สำหรับเบาะแถวที่ 3 ด้วยนะครับเมื่อดูจากองค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดของห้องโดยสารใน Toyota Innova Zenix นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามี อุปกรณ์และก็ความสะดวกสบายที่น่าใช้เลยทีเดียวครับ อย่างที่ Toyota เขาบอกมาว่าเจ้า Innova Zenix เนี่ยนั่งได้สบายๆถึง 7 คน เดี๋ยววันนี้เราจะลองไปทดสอบกันดูว่าที่นั่ง 7 ที่นั่งนะเป็นอย่างไรนั่งสบายดีหรือเปล่าในความที่เป็นรถครอบครัวตัวจริงไม่ทิ้งเพื่อนจะเป็นอย่างไรจะนั่งนุ่มสบายขนาดไหนจะประหยัดเชื้อเพลิงได้ยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ สำหรับระบบความปลอดภัยมีกล้องมองรอบคันคอยส่งภาพวัตถุที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยหรือว่าสิ่งที่เราขับผ่านเราจะขับถอยหลังหรือเดินหน้าเนี่ยขึ้นมาที่จอมอนิเตอร์ขนาด 10.1 นิ้วในรุ่นพรีเมียมซึ่งเป็นรุ่นสูงสุดนะครับก็ยังมาพร้อมกับกระจกมองหลังซึ่งเป็นกระจกแบบ ตัดแสงอัตโนมัติ อีกระบบหนึ่งที่เข้ามารองรับการขับขี่ให้มีความปลอดภัยก็คือการแจ้งเตือนรถที่เข้ามาข้างๆนะครับก็คือ Blind Spot Monitoring และระบบ RCTA ที่คอยแจ้งเตือนเวลาขับรถถอยหลังครับระบบ Safety ของ Toyota Zenix ยังมาพร้อมกับถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งรอบห้องโดยสารครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็พาสมาชิกกองถ่ายทำของไทยรัฐตอนนี้นั่งกันเต็มทั้ง 7 ที่ผมคิดว่ามันนั่งได้นะมันนั่งได้อย่างโอเคเลยยกเว้นแถวที่ 3 ตรงกลางนะครับซึ่งจะเบียดหน่อยแต่ถ้าเป็นคนตัวเล็กๆก็พอจะนั่งกันได้น้ำหนักเนี่ยผมว่าบวกไปน่าจะมีประมาณสักใกล้ๆ700 กิโลนะครับ <laughs> ใกล้เคียงครับก็ยังตอบสนองได้ดีอยู่นะครับผมว่าเครื่องยนต์ Dynamic Force 2.0 ลิตร Hybrid Generation ที่ 5 เนี่ยถือว่ายังคล่องตัวอยู่ไม่ได้อืดนะครับแต่ก็ไม่ได้พุ่งเท่ากับขับคนเดียวโดยที่ไม่มีน้ำหนักบรรทุกเดี๋ยวผมจะลองอัตราเร่งดูนะครับ เนี่ยเจอทางโล่งๆแล้ว เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ไปนับ3 2 1 <laughs> ก็อืดขึ้นมานิดนึงครับท่านผู้ชมนะครับ0ถึง100จากที่เคยทำได้ 10.12 วินาทีเนี่ยก็อาจจะใกล้เคียง11 วินาทีนะครับเพราะว่ามีน้ำหนักบรรทุกเพิ่มขึ้นแต่การตอบสนองของเครื่องยนต์การทดกำลังของเกียร์ก็ยังโอเคอยู่ครับการกดคันเร่งเพื่อ kick down เร่งแซงก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับ ไม่มีผลนะครับสำหรับการบรรทุกผู้โดยสารเต็มทั้ง 7 ที่นั่งแล้วก็วิ่งในย่านความเร็วสูงนะครับเนี่ยครับไปด้วยความเร็วประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถก็ยังนิ่งอยู่ มีน้ำหนักช่วยมาเฉลี่ยแรงกดให้ด้วย ยิ่งนิ่งเข้าไปใหญ่ครับแหมขับสบายดีเหลือเกิน เดี๋ยวเราไปดูโค้งข้างหน้านะครับก็เป็นโค้งหักศอกซึ่งต้องลดความเร็วลงมา แต่เดี๋ยวจะลองเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงกว่าเดิมนิดนึงนะครับ โอ้โหท่านผู้ชม ผมชอบเขานะ เสียงยางไม่มีเลยอ่ะ นะฮะ สาวๆนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณอาขับอะไรกันเนี่ยโอ้โหแบบน่ากลัวแต่คนขับเนี่ยก็รู้ฮะว่ารถไปได้แล้วก็ลองดูแล้วก็ไปได้จริงๆครับคือมันไปแบบ smooth มากการถ่ายเทน้ำหนักเนี่ยเป็นจุดที่ผมชอบนะเพราะว่าถึงแม้สัดส่วนความสูงของตัวรถเนี่ยจะสูงถึง160 มิลลิเมตรจากพื้นถึงใต้ท้องรถแต่ TNGA ฮะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงช่วงล่างการเปลี่ยนแปลงพวงมาลัยการเปลี่ยนแปลงระบบขับเคลื่อนจากขับหลังไปเป็นขับหน้าการเปลี่ยนเครื่องยนต์จากดีเซลไปเป็นไฮบริดทั้งหมดทั้งมวลกลายเป็นองค์ประกอบโดยรวมที่ทำให้ Toyota Zenix ขับได้ดีขึ้นจริงๆครับ จุดประสงค์ในการสร้าง Innova ตั้งแต่ generation แรกจนมาถึง generation ที่ 3 ก็คือ 1 เป็นรถที่ใช้โครงสร้างร่วมกันระหว่างรถกระบะกับรถ PPV ในกลุ่มรถของ Toyota นะครับเขาเรียกโครงการนี้ว่า IMV ซึ่งถือกำเนิดขึ้นในออสเตรเลียเขาเป็นสิงห์ทางดำก็คือไม่ได้เน้นวิ่งทางขรุขระมากไม่ใช่วิ่งไม่ได้วิ่งได้เพราะว่าสัดส่วนความสูงเนี่ยเกือบ200 มิลนะ160 มิลเนี่ยถือว่าสูงใช้ได้เลยทีเดียวสามารถที่จะลุยทางลูกรังถนนขรุขระได้แต่ก็ไม่ได้มากเท่ากับ PPV เพราะว่าโครงสร้างของรถนั้นเน้นไปที่ความนุ่มนวลนั่งสบายมากกว่าที่จะเน้นความสมบุกสมบันและก็ทรหดหดทนแบบรถกระบะ สรุปเลยก็คือราคา 1,479,000 บาทเนี่ยมันก็อยู่ตรงกลางนะครับระหว่าง PPV ตัวท็อปแล้วก็พวก crossover ที่ได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้อย่าง CRV ใหม่นะครับถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวเลยทีเดียวสำหรับคนที่ไม่ชอบรถที่ มีสไตล์ที่มันเล็กเกินไปชอบคันใหญ่ๆไปไหนไปกันเยอะๆไปกันทั้งครอบครัวแล้วก็สามารถที่จะบรรทุกสัมภาระไปได้ด้วยเนี่ย Innova Zenix เนี่ยตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วนกระบวนความครับ มีคนถามว่าขับมาแล้ว 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตั้งแต่เช้าจนมาถึงบ่าย 4 โมงเย็นนะจะให้คะแนนเท่าไหร่ดีผมให้เป็นข้อๆแล้วกันนะครับเริ่มจากรูปโฉมก่อน 10 ผมให้ 7 นะฮะคือเขายังดูเป็นผู้ใหญ่อยู่ไม่หวือหวามากไม่ใช่ว่าไม่สวยนะฮะแต่สวยในลักษณะที่เป็นรถผู้ใหญ่คือไม่ได้ดูว่ากลายเป็นรถวัยรุ่นไม่ได้ดูโฉบเฉี่ยวแต่มันก็เป็นรถครอบครัวที่ดูแบบว่าภูมิฐานแล้วก็ดูใช้ได้เลยทีเดียวส่วนระบบขับเคลื่อนครับจากการเปลี่ยนเครื่องยนต์เนี่ยจากดีเซลมาเป็นเบนซินไฮบริดเนี่ยอันนี้ผมให้ 8 เต็ม 10 เพราะว่าเครื่องยนต์ Dynamic Force 2.0 ลิตรเนี่ยมันประจำการอยู่ใน Lexus UX 250h ซึ่งเป็นรถที่แพงมากนะครับเครื่องยนต์ดีมากความสะดวกสบายครับอันนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าคนที่นั่งเป็นผู้โดยสารแถว 2 เนี่ย สบายที่สุดและนั่งไปจะหลับเอาครับเพราะว่าเบาะของรุ่นพรีเมียมเนี่ยสามารถปรับเอนนอนได้นะครับอันเนี้ย ให้ 9 เต็ม 10 เลยโดยเฉพาะเบาะแถวที่ 2 แบบ captain seat นะครับก็คือมีพื้นที่ตรงกลางให้เราเดินไปที่เบาะแถวที่ 3 ได้ทั้งหมดทั้งปวงนะครับเนี่ยคือ Toyota Innova Zenix ที่ Toyota Motor ประเทศไทยตั้งใจที่จะทำออกมาให้กับผู้คนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ใช้งานกันครับ
ความรู้สึกเหรอคะ เวลานั่งไอตัว Innova รุ่นใหม่อะค่ะ ทีแรกเข้าใจว่ามันจะแคบแต่ว่าพอเข้ามานั่งแล้วมันกว้างกว่าที่คิดนั่ง3คนแล้วมันสบายมากๆเลยค่ะ ไหลไม่ชนกับเพื่อน ความนุ่มเบาะนุ่มค่ะ ปกติรถที่จะเป็น3ตอนที่นั่ง3ตอนปกติเบาะข้างหลังจะเป็นเหมือนแบบ feel เหมือนเบาะลูกเมียน้อยนิดนึงอะแล้วมันก็จะแข็งๆแต่ว่าอันนี้เบาะนุ่มมากๆนั่งสบายหลังมากๆค่ะ
นั่งแถว2คือสบายสบายมากค่ะ ปกติแถว2เนี่ยจะเป็นที่นั่ง3ที่นั่ง แต่ว่าตัว Innova เนี่ยจะเป็นแค่2ที่นั่ง แถม มีพนักวางแขน มีพนักวางขาสบายค่ะ เหมาะกับผู้ใหญ่ผู้สูงอายุมากๆ อย่างที่พี่ช้างได้บอกไปก็คือมินิอัลพาร์ดค่ะ ก็คือนั่งได้สบายแบบปรับขาได้ปรับเอนเบาะได้มีช่องแอร์ของตัวเอง แล้วก็สามารถปรับแอร์ด้านหลังได้เองด้วยค่ะ
Toyota Innova Zenix รุ่นใหม่ล่าสุด ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างรถทั้งคันที่เปลี่ยนเป็น monocoque เครื่องยนต์ที่เปลี่ยนจากดีเซลมาเป็นเบนซินไฮบริด Gen 5 ดีมากๆ แล้วก็ช่วงล่างครับจุดสำคัญที่ทำให้ความสบายในการนั่งโดยสารทางไกลนะอยู่ในระดับที่ดีก็คือเบาะ Captain Seat แถวที่ 2 แล้วก็แถวที่ 3 โดยเฉพาะแถวที่ 2 จุดรองขาการปรับเบาะเอนนอน อันนี้ดีจริงๆ การเก็บเสียงก็ใช้ได้ อัตราสิ้นเปลืองครับทำได้อยู่ที่ประมาณ 15.5 กิโลเมตรต่อลิตร เมื่อใช้ความเร็วในโหมด Power ถ้าขับเรื่อยๆ ที่ความเร็วเดินทางประมาณ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราสิ้นเปลืองทำได้ประมาณ 16.8 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าประหยัดใช้ได้เลยทีเดียวครับ และนี่คือ Innova Zenix ราคา 1,479,000 บาท น่าซื้อมากครับ คุณสามารถเป็นเจ้าของ ALL-NEW Innova Zenix The Amazing Memory ให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ ได้ที่โชว์รูมผู้แทนจำหน่ายโตโยต้าทั่วประเทศครับ และติดตามความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองของวงการยานยนต์ได้ที่ไทยรัฐทีวีช่อง 32 และไทยรัฐออนไลน์ ทุกเช้าวันอาทิตย์กับรายการคลับรถคลับของคนรักรถ วันนี้ผมช่างอาคมรวมสุวรรณขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย
All New Innova Zenix The Amazing Memories.